สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมมีของใหม่ล่าสุดมาแนะนำครับ เป็นสมุดดิจิตอลนั่นเองนะครับทำไมได้บ้าง Painting Graffiti Practice Calculus นะครับ คือเอาจริงๆมันก็คือเหมือนการเขียนกระดาษแหละ แต่มันเป็นบอร์ดที่แบบเขียนแล้วลบได้เลยอะไรเงี้ย หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันเป็นรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากๆ วันนี้ผมเลยจับมารีวิวทุกคนได้ดูกันนะครับ มา ก็มันเป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับเดี๋ยว Writing Tablet นะครับ เป็นแท็บเล็ตที่เขียนได้ประมาณนั้นนะครับ อ่าระบบเขียนว่า กระดาษดิจิตอลแล้วกันผมเรียกมันแบบนี้นะครับ นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้เลยนะครับ จริงๆก็มาตรฐานอยู่แล้วนะ มันไม่มีอะไรมากนะครับ จะเป็นตัวกระดานแล้วก็มีปากกามาให้ แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างนี้ ซึ่งเขาน่าจะมีมาให้พร้อมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมแกะดูแป๊บหนึ่ง โอ้โห แกะยากนิดนึง น่าจะมีแล้วนะ เดา อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้มันล็อกอยู่ ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า ได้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 แสดงว่ามีแบตเตอรี่มาให้พร้อมนะครับ เพราะอย่างเมื่อกี้ก็เป็นรอยมาเลยเรียบร้อยพร้อมอยู่แล้ว <laughs> อ่ะ มาดูกันครับ ลอง test ดู เฮ้ย นี่ นี่นะครับ คือความเฟี้ยวที่ผมบอกนะครับ เอาเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ นี่ครับ นี่ มันเป็นกระดานแบบสีรุ้งอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสีหนึ่ง สีหนึ่ง สีหนึ่ง เห็นไหมครับ แตกต่างกัน ไม่รู้เห็นชัดไหม <laughs> แต่ว่าเรามองดูดีๆครับ นี่ เห็นนะ ตรงโซนกลางมันจะออกส้มๆ เหลืองๆ ออกมา อ่า ไปเชิงเชิงเขียวๆ แล้วนั่นไปปลายเป็นน้ำเงินประมาณนั้นนะครับ แต่กล้องน่าจะพอมองเห็นนะ ผมหามุมที่มันไม่สะท้อนแสงอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่า เจ๋ง เห็นไหมครับ เขาก็ว่าเราก็สามารถวาดรูปอะไรมันก็จะเป็นสีแบบ อ่า เหมือนเป็นสีรุ้งๆแบบนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้มีตัวที่เลือกสีนะครับ มันไม่สามารถเลือกสีได้นะครับ ก็แปลว่าแบบในแบบนั้นไปเลยนะครับ อ่า เรามาดูรอบตัวครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งครับ ปากกาอยู่ข้างบนเมื่อกี้ที่เห็นไปมีที่เก็บพร้อมนะครับ สามารถเขียนว่าได้อย่างง่ายได้ สองครับ นี่ปุ่มลบครับ พอลบเลย พอเราสมมติว่าว่าอะไรเสร็จปุ๊บจะลบ ลบเริ่มใหม่เลยทันทีอย่างนี้นะครับ ที่ผมบอกไปเป็นกระดาษดิจิตอลนี่นะครับ ปุ๊บแบบเร็วทันทีแล้วลบเกลี้ยงเลยนะ ดูเห็นไหม นี่เกลี้ยงเลยครับ ไม่เหลือเลยนะครับ บางที อึ๊บ อ่า มันจะยังพอมีใช่ไหมพอกดนะ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ เกลี้ยง ไม่เหลือ ถือว่าลบได้เรียบเนียนมากๆนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ต้องใช้อันนี้อย่างเดียวใช้อย่างอื่นก็ได้ แต่หน้าจอมันจะเป็นรอย เพราะว่าตรงตัวหัวปากกาเขาทำมาให้สำหรับเขียนบนหน้าจอแบบนี้โดยเฉพาะ มันจะไม่เป็นรอย มันจะเขียนติด แต่ไม่เป็นรอยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนแนะนำให้ใช้ปากกาแบบนี้ หรือไม่ใช่ของอันนี้เป็นของตัวอื่นก็ได้ แต่ต้องเป็นปากกาสำหรับเขียนโดยเฉพาะจะดีกว่านะครับ ใช้อย่างอื่นเขียนถามว่าได้ไหมได้เนี่ยเล็บเขียนให้ดู เนี่ยได้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นรอย ถ้าใช้บ่อยๆมันเป็นรอยแน่นอนครับ เนี่ยเห็นไหมลบไม่ออกด้วย ลบสองทีเลย <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีปุ่มล็อกนะครับ ถ้าล็อกไว้เราจะไม่สามารถลบได้ เผื่อบางทีเราจดไว้เมอ่าเป็นของสำคัญอ่าหนึ่งสองสามเป็น to do list หรืออะไรก็ตามที่แบบมันไม่ควรจะลบนะครับ ให้เราล็อกข้างหลังครับ ตรงนี้ดันไปที่รูปล็อก โอเคนะครับ นี่มันจะมีรูปปลดล็อกและล็อกอยู่นะครับ ดันไปที่ล็อกกึ๊บอ่าโอเค ทีนี้ เห็นไหม ลบไม่ได้ ยังไงก็ลบไม่ได้ครับนะอ่ามันสามารถล็อกได้ด้วยนะครับ ลบไปปุ๊บอ่าและสุดท้ายครับก็จะเป็นตัวนี้ คล้ายๆเหมือนตัวเอาไว้แขวนนะครับไปแขวนหรือติด อะไรกำแพงหรือยังไงก็ได้แล้วแต่มีข้างล่างนี้แล้วก็ข้างบนสองอันเผื่อแบบจะห้อยตรงเนี้ยแล้วแต่ถนัดเลยนะครับอ่าทีนี้มาดูความพิเศษของตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปที่เห็นตอนแรกก็คือมันหลายสีแน่นอนอันดับแรกหนึ่งละอ่ะอันนี้หลายสีนะครับ และสองก็คือมันสามารถเรียกว่าอะไรนะ เหมือนดินสอจริงอ่ะ เรา วาดเบาๆ มันก็เส้นเบาๆ เรากดแรงๆ มันก็เส้นแรงๆ เข้าใจไหมครับ อ่ะ ผมเอาตรงนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าผมเอามือเบาๆ เป็นอย่างนี้ ถ้าเรากดแรง เส้นจะหนา เห็นไหมครับ มันสามารถเลือกระดับเส้นได้ ถ้ากดนานมากๆ ไม่แน่ใจนะ อ่า ไม่ได้ครับ ใกล้เคียงกันสองอัน ก็แสดงว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดเบาแบบปุ๊บไปเลยอย่างนี้ อ่า ก็จะเส้นเล็กๆ สั้นๆ สั้นๆ อย่างนี้นะครับ ถ้ากดแรง มันก็จะเส้นหนา อ่า มันก็จะทำให้เรามีมิติมากขึ้นในการเล่น ใช่ไหมครับ อ่าเอาใหม่นะ สมมติว่าเราอยากจะวาด อ่า แบบ สี่เหลี่ยม อย่างนี้ อ่า ตรงนี้เส้นบาง เส้นบาง เส้นหนา อะไรอย่างเงี้ย อ่า มันสามารถ วาดได้ครับ เห็นไหม มันสามารถวาดได้ เส้นบาง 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 อะไรอย่างเงี้ย มันจะมี เออ แบบมีมิติมากขึ้นนะครับ ตัวนู้นหนา ตัวนี้บาง อะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วแต่เราจะคิดนะครับ ก็คือมันสามารถวาดได้หมด ออกแบบได้หมดเลย อยู่ที่การกดมือของเรานะครับ ไปเร็วๆอ่ะ กดเบาๆ มันก็จะเส้น บางๆนะครับ ถ้ากดแรง อ่า ก็จะเส้นหนา กดแรงมาก เออ ก็หนาตึบเลย เห็นไหมครับ นี่ความเฟี้ยวของเขานะ เพราะฉะนั้นหลากหลายตัวนี้นะครับ นอกจากจะเลือกระดับเส้นได้แล้ว แล้วก็จะมีหลายสีอีกนะครับ อ่า เห็นชัดๆ เห็นไหม น่าจะไม่เห็นมาก <laughs> มันต้องดูแบบเยอะๆ มันต้องแบบฝนที่เยอะๆ เยอะๆ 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 ถึงจะพอเห็น นะ อ่ะเดี๋ยวผมฝนให้เยอะๆเลย อืมประมาณนี้ พอ พอมองไหมครับ พอมองนะ <laughs> มันจะมองยากนิดนึง แต่ว่าฝนเยอะๆจะเห็นชัดเจนนะ อ่า ไป เอาเยอะๆเลย โอ้ชัดๆกันไป นี่นะครับ เห็นไหม อ่า หลากสีสันนะ นี่ สวยมาก สวยมาก สวยมากนะครับ อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งกระดาน LCD ไว้บอร์ดสมุดดิจิตอลเนาะ ผมไม่รู้มันควรเรียกว่าอะไรดีนะครับ เดี๋ยวผมดูหน้าปกดีกว่า เขาเขียนว่าอะไร อ่า สิบสอง นิ้ว LCD Writing Tablet <laughs> ผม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 ใช้ชื่อที่ผมชอบดีกว่านะครับ เป็นกระดาษดิจิตอลแล้วกันนะครับ ก็คือเขียนด้วยกันเป็นอะไรอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถลบได้อะไรอย่างนี้นะ พวกตรงเนี้ยเหมือนเดิมครับ มันติดตรงนึงตรงที่ มันไม่สามารถลบเป็นจุดได้ สมมุตินะ สมมุติเราวาดเนี่ยสี่เหลี่ยมปุ๊บ เราพลาด เดี๋ยวจะลบตรงนี้ออกเนี่ย นิดเดียวเนี่ยมันทำไม่ได้ตัวนี้มันลบลบหมดเลยนะครับ ถ้าแบบ ควรจะต้องทำออกแบบไปที่เป็นยางลบนะ ผมรออยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะผลิตออกมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แบบว่า อันเนี่ยเป็นหัวเขียนข้างหนึ่งยางลบข้างหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเราพลาดเขียนแบบนี้ปุ๊บเราก็ใช้ยางลบลบอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ใช้ข้างหนึ่งก็เหมือนเขียนเหมือนกัน มันไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรออยู่นะครับ ถ้าใครมีนะ ผมจะรีบซื้อทันทีเลยนะ ที่มันแบบสามารถลบได้นะครับ ถ้าแบบในลบทีลบหมด แล้วทำไงเราก็ต้องเริ่มวาดใหม่อย่างนี้นะ สมมติวาดไปไกลแล้วอ่ะฮึบปึ๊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 บอ่ะวาดประตูพิษอืมทำไงอ่ะ จะลบแค่ตรงนี้อ่ะไม่ได้ครับต้องลบใหม่หมดเนี่ยนะครับเนี่ยนิดเดียวตรงนี้เท่านั้นนะครับ ที่เหลือตรงอื่นดีหมดนะครับ หน้าจอแสงไม่ได้แรง แสงอยู่ในระดับที่สบายตา คือไม่ได้ปวดตา ไม่ได้เป็นแสงสีฟ้าเข้าตาแบบสมาร์ทโฟน หรือโทรทัศน์อะไรแบบนั้นนะครับ แสงแบบ แค่มันแค่พอมองเห็นไม่เป็นเป็นเป็นแสงที่มือคล้ายคล้ายแสงเรืองแสงอะไรอย่างเงี้ยมองเห็นได้ชัด แต่ว่าไม่แสบตาไฟไม่เข้าตาไม่มีไฟสีฟ้านะครับ ดีมากตัวนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่ดีนะครับ มันเป็นแบบกึ่งๆของเล่นด้วยนะครับ ถ้าซื้อให้ลูกให้หลานเรา แล้วก็สามารถเขาก็สามารถ ออกแบบคิดในหัววาดภาพอะไรได้ได้แบบไม่ต้องกลัวถูกกลัวผิดเลยวาดแล้วแบบไม่พอใจลบใหม่วาดไม่พอใจลบใหม่เออวาดเสร็จที่เต็มลบใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ไว้ซ้อมมือก่อน สมมุติว่าอาจจะทำงานศิลปะจริงๆส่งคุณครูใช่ไหมครับครูบอกให้วาดรูปบ้านอย่างเงี้ยเราไม่แน่ใจแบบไหนแล้วก็มาลอง test ตรงนี้ก่อนเอาบ้านเป็นอย่างนี้อ่าจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้อ่าโอเคได้ อันนี้บ้านมาตรฐานคลาสสิกนะครับอ่าหรือว่าใครอยากได้บ้านแบบอื่นอุ๊ยอันนี้ลบไม่หมดต้องกดอีกทีอ่าเห็นไหมครับลบไม่หมดกดสองทีได้ หรือว่าอยากได้บ้านแบบอื่นอ่าเป็นบ้านแบบ modern modern หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ออกแบบปุ๊บนี่ประตูอยู่ตรงนี้อ่าเป็นหลังคาปุ๊บอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะครับคนจะออกแบบทรงบ้านเป็นทรงสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยสมัยนี้บ้านมันก็หลากหลายใช่ไหมมันเหมือนแบบเราได้เน้นใช้ออกแบบก่อนที่จะไปวาดจริงก็ได้นะครับอันนี้มันก็จะช่วยเติมแต่งได้สมมติบางทีแบบเนี้ยเอ้ยตรงนี้ไม่เอาแล้วก็ลบพิงลองวาดดู test ดูปุ๊บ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 ถ้ามันโอเคแล้วก็เอาใหม่อะไรแบบนี้ได้หมดนะครับ อยู่ที่การใช้งานของเรานะครับมันมีหน้าที่ของมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไรแล้วมันตอบโจทย์เราไหมนะครับถ้าเกิดตอบโจทย์ก็จัดกันไปได้นะครับเรื่องมันคือราคาไม่แรงครับสมัยนี้ถูกแล้วนะเมื่อก่อนนี่ตัวหนึ่งอะถ้าเป็นดีๆหน่อยนะ เจ็ดแปดร้อยนะครับเหมือนถ้าประมาณเนี้ยขึ้นห้างนะผมให้เลยห้าร้อยกว่าบาทจริงๆนะครับแต่อันนี้บอกเลยว่าถูกจริงๆนะลองดูที่ใต้วิดีโอผมก่อนได้นะครับมีหลายสีแล้วก็หลายแบบด้วยผมมาแบบอื่นมาให้ด้วยเผื่อเพื่อนอยากได้ที่มันแบบ ขั้นสูงขึ้นมากว่านี้ก็มีนะครับแต่ผมตัวผมว่าแค่นี้ก็เป็นเพียงพอแล้วนะมันมีให้เลือกทั้งแบบว่าหลายๆสีแบบนี้หรือว่าเป็นสีเดียวเลยก็ได้แล้วแต่ความชอบคนนะครับลองดูสีข้างนอกด้วยนะสีข้างนอกเนี่ยตรงกรอบเนี่ยก็เลือกสีได้อีกด้วยนะครับชอบแบบไหนจัดแบบนั้นได้เลยนะครับนี่ครับก็คือของสุดเฟี้ยวที่ผมมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้ครับกระดานกระดาษดิจิตอลเนี่ยอ่า ครับเย่สนใจลิงก์ใต้วิดีโอเลยนะครับสุดท้ายนี้ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดผมเจอของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ผมจะได้จับมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันยังไงล่ะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ